สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับกับเกม เฒ่าแก่น้อยนะครับ ก็มันเป็นเกมที่ผมชอบเล่นนะครับ เมื่อสมัยเมื่อนานมาแล้วนะครับ ตอนผมเป็นเด็กๆเลยนะครับ มันก็เป็นเกมที่เอาไว้ฝึกสมองนะครับสมองเด็กไม่ใช่สมองกูนี่แหละนะ เชื่อไหมเดี๋ยวนี้ผมยังคิดเลขผิดๆถูกๆอยู่เลยเนี่ย นะครับ ก็เกมเฒ่าแก่น้อยเนี่ยมันคือเป็นเกมที่แบบ มันมีหลายเกมมากมันมีคือมันแบบเป็นซีรีส์ของมันเลยนะ อย่างเกมนี้นะครับก็จะเป็นชื่อ มันก็จะชื่อว่า Little Chef ตอนแชมเปี้ยนอาหารไทยนะครับ โอเคก็น่าคิดถึงนะครับ ก็คือเราจะต้องใส่แผ่นเล่นเข้าไปนะครับ เนี่ยมันก็จะซื้อมานะครับผมไปซื้อ C1 Book มา มันก็เป็นมันก็เนี่ยต้องหาแผ่นไอ้เนี่ยต้องเอาแผ่นมาใส่ไอ้เครื่องเล่นเนาะ โอเค มาไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยเนาะ โอเค เริ่มจากเราตั้งชื่อนะครับเป็น อันนี้แล้วกันง่ายๆครับ XFORCE RGB ไป
มาเลือกตัวละครกันเลยดีกว่า
ก็
คลิกเพื่อเลือกได้เลยนะครับ ว่าน้องๆจะเล่นเป็นยูกิหรือยูมิ
ครับ มียูมิกับยูกินะครับ ยูกิคุงไป
ยูกิ เลือกเครื่องแต่งกายได้เลยครับ
เสียงดังซาดนะครับเรื่องแต่งกาย เฮ้ยเอาแบบเฟี้ยวๆได้เฟี้ยวๆได้เอ้ยนี่ไง เอาชุดคลุม
สวัสดีครับ ผมอาจารย์เคนตะ เป็นอาจารย์ประจำโรงเรียนสอนทำอาหาร ยินดีต้อนรับนักเรียนใหม่ที่จะเข้ามาเรียนการทำอาหารครับ คลิกเข้าไปที่โรงเรียนเพื่อเริ่มต้นเรียนรู้การทำอาหารแสนอร่อยกันได้เลยครับ
ครับ
เมื่อเชฟน้อยสามารถฝึกฝนจนมีความรู้ ความชำนาญในด้านการทำอาหารแล้ว สามารถจะเข้าไปแข่งขันศึกชิงเจ้ากระทะเหล็ก เพื่อสะสมรางวัล และเงินรางวัลเพื่อไปเปิดร้านอาหารของตัวเองได้ครับ
โรงเรียนฝึกสอนทำอาหารไทย
เสียงกับหน้าตานี่ไม่เข้ากันเลยนะ
โรงเรียนฝึกสอนทำอาหารจีน
เนี่ยก็คือมันเป็นซีรีส์ของมันเนาะอันนี้ก็คือแบบ
โรงเรียนฝึกสอนทำอาหารจีน
อันนี้อาหารจีนแต่ไอ้ที่ผมมีอ่ะมันคืออาหารไทยเว้ยเพราะฉะนั้น
โรงเรียนฝึก โรงเรียนสนามโรงเรียนฝึกสอนทำอาหารไทย
อะไรเนี่ย เนี่ย
โรงเรียนฝึกสอนทำอาหารจีน
ถ้าคุณอยากจะเล่นแบบอาหารจีนเนาะคุณก็ต้องไปซื้อแผ่นไอ้เนี่ยไอ้ทำอาหารจีนมานะแล้วก็โอ้โหคือมันแบบจะเป็นแบบซีรีส์ของมันเลยอ่ะ เฮ้ยโคตรคิดถึงนะครับ คือเกม
โรงเรียนฝึกสอนทำอาหารจีน
เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็น
โรงเรียนฝึกสอนทำอาหารยุโรป
ratio แบบ 4:3เนาะ
โรงเรียน
นี่โรงเรียนฝึกสอนทำอาหารไทย
ยินดีต้อนรับสู่ครัวของเคนตะครับ หัวใจของเชฟที่ดีคือการลอง ทำ ศึกษา และจดจำ รวมทั้งใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ พร้อมหรือยังครับเชฟน้อย
ครับพร้อมแล้วครับ
สำหรับการฝึกฝนเพื่อเป็นเชฟมืออาชีพให้ได้ พร้อมแล้วก็ออกมาเรียนรู้วิธีการทำอาหารกันดีกว่านะครับ
ครับ
เชฟน้อยต้องคลิกไปที่ตำราการทำอาหาร จากนั้นเลือกรายการอาหารที่ต้องการจะทำ เมื่อคลิกเลือกไปที่รายการนั้นจะปรากฏรูปของเครื่องปรุง และลำดับการทำอาหารขึ้นมาในกรอบด้านล่าง
ครับ อืม
เริ่มต้นทำอาหารโดยดูจากเครื่องปรุงที่จะต้องใส่ จากนั้นคลิกเลือกภาชนะว่าเป็นหม้อ กระทะ หรือชามผสม คลิกเลือกให้ถูกต้องตามที่ตำราบอก เมื่อเตรียมภาชนะเรียบร้อย
หุบปาก เฮ้ยกูจะทำอาหาร ตำราการทำอาหาร
รายการอาหารไทย
อืม
ไก่ห่อใบเตย
ไก่ห่อใบเตย
ไก่ห่อปลาทอดกระเทียม ไก่ทอด
มีกี่หน้าเนี่ยโอ้มีอยู่9หน้านะครับ ลองทำอะไรแบบง่ายๆครับง่ายๆเอาเป็นไข่ยัดไส้แล้วกันเนาะ
ไข่ยัด
โอเคอย่างแรกนะครับเราต้องมีการเตรียมเขียงนะเตรียมเขียงกับ หมูอยู่ไหนหมูอยู่นี่นะครับ เนี่ยบางทีผมจะชอบจำสลับกันด้วยนะแบบเนื้อหมูกับเนื้อวัวอย่างเงี้ย
Pork.
เนื้อหมู
ก็คือเวลาตอนเราเล่นเนี่ยมันก็จะมีศัพท์นะครับมีศัพท์ให้เราแบบ อย่างเช่นแบบ นี่อะไรเนี่ย egg ก็จะเป็นไข่เนาะ
Egg.
ไข่
เนี่ยมันก็จะเราก็จะได้ศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ เดี๋ยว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  ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวคือมึงสับไก่เปลือกนี่เหรอ เอาบ้า ทิ้ง เนื้อหมูนะ
Pork. เนื้อหมู
แล้วก็ต้องมาจดจำการทำอาหารนะครับ เรียบร้อยต่อไปก็เป็นหม้อไอ้กระทะนะครับกระทะแล้วก็เอานี่ไปใส่ คือมึงไม่ตั้งกระทะเหรอ แล้วมึงผัดหมูงี้เลยเหรอ เอาแป๋วแววแววแววไป ทิ้ง เฮ้ยขัดใจเชฟ
เนื้อหมู
ระหว่างที่ ระหว่างที่สับเราก็ทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้ด้วยนะ โอเคก็จะมี อะไรนะเดี๋ยวก่อน โอ้โหมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
โอ้
แครอท
แครอทนี่อะไร onion
Onion.
หอมหัวใหญ่
onion แล้วก็มี oil นะครับน้ำมัน
Vegetable oil.
น้ำมันพืช
อ่ะ ปรับใส่เข้าไป เอาเนื้อหมูใส่เข้าไปแล้วก็เอาอะไรนะ โย โย
Egg. ไข่
โหเพลงนี่แบบ มึงอินเดียละเกินมึงไม่ใช่ไทยแล้วมั้ง จากนั้นเราก็ทำการผัดนะครับผัด คือเมื่อก่อนที่ผมจดแบบเป็นกระดาษเลยนะแบบเอากระดาษมาจดสูตรอะเพราะว่าเวลาตอนเราไปแข่งเว้ยมันจะไม่มีสูตรให้เราเว้ย เออ โอเค ยังไงต่อเสิร์ฟ
จานนี้ต้องอร่อยแน่ๆ
เอาเชฟ แดก
อาหารนี่รสชาติเหมือนภัตตาคารเลยนะ
เออเหอ มีถ่ายรูปอาหารด้วย อะไรเนี่ยบันทึกภาพอาหารลงในอัลบั้มเรียบร้อยแล้ว แล้วไหนอัลบั้มกูอ๋อนี่เหรอ เฮ้ยจริงๆมันมีแบบปริ้นได้ด้วยนะครับเนี่ย เราต้องเลือกรูปก่อน นี่เหรอ ไข่ยัดไส้แล้วเวลาพอกูจะปริ้น โอ้โห มันจะมีแบบให้ปริ้นด้วย เออนะครับก็คือเกมเมื่อก่อนเว้ยคือแบบโอ้โหโคตรเก่าอ่ะนะครับ คือแบบถ้าหากว่าใครเคยเล่นนี่คือแบบหนวดมันจะขึ้นเหมือนผมเลยนะ <laughs> โอเคนะครับเราลองทำอีกสักอย่างหนึ่งอะ
เนื้อปลาหมึกนึ่งมะนาวปลาหมึกนึ่งมะนาวเนื้อ
เอาเนี่ยเนื้อทอดอ่ะเนื้อทอดเนื้อทอดอ๋อเนื้อทอดง่ายๆครับเนื้อทอดง่ายๆเอากระทะมากระทะมา เออเอาหมูหมูหมูเฮ้ยไม่
เนื้อหมู เนื้อวัว
นี่แล้วก็มีกระเทียม
Garlic.
garlic
กระเทียม
Vegetable oil.
น้ำมันผัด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 โอ้ย คือมึงไม่ตั้งกระทะเลยนะ <laughs> อยู่ๆมึงก็เอาของยัดใส่ยัดใส่ยัดใส่แล้วมึงก็มาผัดทีหลัง โอ้ เอ้ยเนี่ยมีเครื่องเคียงด้วยเนี่ย ดูเอาเดี๋ยวนะหมูนี่ต้องเป็นอะไรดิมะนาว นี่อะไรเนี่ย กะหล่ำซอยเหรอ มาเชฟมากิน แดก
อาหารฝีมือเชฟมืออาชีพนี่เก่งจริงๆ
โอ้ โห มันอยู่แล้วครับข้าวผัดนะครับข้าวผัดเลยดิข้าวผัดปูแล้วนะ
ข้าวผัดเนื้อ ข้าว
นี่ก็จะมีสูตรให้เรานะ ปึ๊บ ข้าวข้าวข้าว
Right.
ข้าว
ข้าวแล้วก็ต้องมีปูนะครับ
Crab.
ปู
แครบแบบแครบอ่ะ นี่มีเล็บมะนาว
Lime.
มะนาว
มีมะนาวมะเขือ
Tomato.
มะเขือเทศ
Onion.
หอมหัวใหญ่
นี่ มี
Multiplier onion.
ใน
ต้นหอม
ต้นหอมไม่ได้ไข่
Egg.
ไข่
แล้วก็อะไรนะน้ำมัน
Vegetable oil.
น้ำมันพืช
กล่องใส่ของสับ อ๋อมันก็จะมีแบบสับหลายอย่างนะครับ ไปผัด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  โอ้ โอ้โห มึงผัดได้สุดยอดมาก นี่ต้องเป็น ไหนแตงกวานะครับแตงกวาข้าวผัดปูข้าวผัดปูน ไปเชฟ
รสชาติเยี่ยม ตั้งใจทำดีมาก
โอ้สุดยอดแง่อยู่แล้วครับพ่อครัว โอเคในเมื่อเรา เราฝึกการทำอาหารมาพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นเราจะทำการ
โรงสนามแข่งขัน
ในสนามแข่งขัน
เมื่อเข้าสู่สนามแข่ง ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเลือกสมัครแบบ Junior หรือ Professional โดยแบบ Junior น้องๆจะไม่ต้องเสียเงินค่าสมัคร แต่จะได้รับเงินรางวัล 100 บาท และถ้วยรางวัล Junior แต่ถ้าหากน้องสมัครแบบ Professional จะเสียค่าสมัครครั้งละ 100 บาท แต่จะได้รับเงินรางวัล 500 บาท เมื่อเป็นผู้ชนะและได้รับถ้วยรางวัล
โอ้จูเนียร์ครับเอาจูเนียร์แล้ว
Trophy Pro
โอ้เงินติดตัวมีอยู่1,000นะครับยืนยันการสมัคร
ยูกิและยูมิ เด็กหนุ่มและเด็กสาวผู้มีความใฝ่ฝันจะเปิดร้านอาหารเล็กๆของตัวเอง และไต่เต้าไปสู่ตำแหน่งสุดยอดเชฟอาหารนานาชาติให้ได้ เพื่อเป็นการสานฝันให้กับคุณพ่อที่ต้องการจะเห็นลูกชายและลูกสาว
เอ๊ะ ทำไมคุณพ่
เติบใหญ่ขึ้นเป็นเชฟที่มีฝีมือลือลั่น
อกูหน้าตาคุ้นๆวะ
เพื่อสืบทอดสายเลือดและเกียรติประวัติของตระกูล สุดยอดพ่อครัวในตำนานอันเก่งกาจให้ได้รับการกล่าวขวัญกันต่อไป ยูกิและยูมิจะต้องไปฝึกฝนการทำอาหารรสเลิศชนิดต่างๆ จากโรงเรียนสอนทำอาหารที่เปิดสอนโดยอาจารย์ผู้มีความเชี่ยวชาญทางด้านนั้นๆ
มีทาโกยากิด้วยเออ
เพื่อจะสามารถพัฒนาฝีมือให้ก้าวหน้าเป็นเชฟมืออาชีพให้ได้ หลังจากผ่านการฝึกฝนและเคี่ยวกรำอย่างหนัก
ครับ
ยูกิและยูมิต้องเข้าสู่สนามประลองสุดยอดเชฟกระทะเหล็ก เพื่อเป็นที่หนึ่งในสนามประลองนี้ให้ได้ พวกเขาจะต้องบรรลุความฝันของการเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง และไม่ให้คุณพ่อซึ่งเคยเป็นสุดยอดเชฟกระทะเหล็กต้องผิดหวัง พวกเขาจะต้องสู้เพื่อบรรลุความฝันให้ได้
ทำไม ทำไมพ่อกูนี่หน้าตาคุ้นๆอย่างเลย
แม้เส้นทางจะยาวไกล แต่ยูกิและยูมิ
โอ้ยกูจะทำอาหารแล้วเนี่ยมึงจะมาคุยอะไรกันอยู่เนี่ย
สัญญากับตัวเองว่า จะต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ เพื่อให้ความฝันของพวกเขาเป็นจริงขึ้นมา
จ้ากูจะฝ่าฟัน
มาตั้งใจทำอาหารอร่อยๆกันนะครับเชฟน้อย
กูไม่น้อยแล้วมั้ง แน่ อะไรคือการที่กูชื่อเชฟเราต้องมาเล่นเกมที่มาเป็นเชฟเอง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสุดยอดเชฟกระทะเหล็ก รายการของหนุ่มสาวเพื่อคนมีฝัน ทุกท่านที่จะมาเข้าร่วมการแข่งขันอันดุเดือดเร่าร้อน เพื่อการค้นหาสุดยอดพ่อครัวกระทะเหล็ก
จ้า
หนุ่มสาวผู้มีความฝันอันบรรเจิดจากทั่วทุกมุมโลก
โอ้ยมึงจะคุยอีกนานไหมกูจะเล่น
เดินทางมาเพื่อเข้าแข่งขันสุดยอดเชฟกระทะเหล็ก ซึ่งเป็นรายการเก่าแก่ที่มีเกียรติประวัติการแข่งขันย้อนไปเกือบ 100 ปี
ขนาดนั้นเลยเหรอ
การแข่งขันนี้จะได้รับเงินรางวัลและของรางวัลอีกมากมายครับ นอกจากนี้ผู้ชนะยังมีสิทธิ์ได้ครอบครองกระทะในตำนานอันมีชื่อเสียงอีกด้วยนะครับ การแข่งขันในวันนี้
แหมกูไปซื้อ Shopee ก็ได้มั้งในไอกระทะเนี่ย
ปะทะกันระหว่าง ผู้ท้าชิงหน้าใหม่ของเรา เชฟน้อยยูกิผู้ท้าชิง
ครับผมยูกิเอง มันโหไล่กูหรือว่าอะไรเนี่ย เฮ้ยหยุดได้แล้ว
กับแชมป์เก่าของเรา แชมเปี้ยนไร้ผู้ต่อต้าน เชฟอัจฉริยะ อูหมิง เชฟไร้นามครับ วันนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านจะทำอาหารอันน่าตื่นตะลึงอะไรออกมาให้เราชมและได้ชิมกัน
อะไรคืออูมิกและเชฟไร้นามวะสรุปมึงมีชื่อหรือไม่มีกันแน่เนี่ย
อดใจรออีกนิด การแข่งขันใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ก่อนอื่นขอแนะนำกรรมการตัดสินทั้ง3ท่าน อาจารย์ฮิเดอากิ แห่งโรงเรียนสอนทำอาหารนานาชาติโนริ ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารนานาชาติ จะมาให้คะแนนด้านความถูกต้องของขั้นตอนการทำครับ
เฮ้ย
อาจารย์โกโต้แห่งโรงเรียนสอินทำอาหารมาซามิ
เร็วๆส หน้า
ผู้เชี่ยวชาญด้านรสชาติ
หน้าตาแต่ละคนนี่แบบ
จะมาให้คะแนนด้านรสชาติของอาหารครับ
หน้าตาไม่คุ้นๆทั้งนั้นเลยวะ
อาจารย์ยูคาริ แห่งโรงเรียนสอนจัดดอกไม้อิเคบานะ ผู้เชี่ยวชาญด้านความสวยงาม จะมาให้คะแนนด้านความสวยงาม และการตกแต่งจานใส่อาหารครับ
ครับ
ถ้าหากผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านพร้อมแล้ว เริ่มต้นการแข่งขันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ซายุริ เป็นอาจารย์ผู้ควบคุมการแข่งขันสุดยอดเชฟกระทะเหล็กค่ะ
โอ้โอ้โอ้
โจทย์สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้คือ หมูทอด กรุณาทำอาหารอย่างเต็มที่ตั้งใจกันทุกคนนะคะ
โอ้หมูทอดเหรอ เฮ้ย มาโอ้โหเราเพิ่งทำหมูทอดมาใช่ไหม
ผู้ท้าชิงของเราเริ่มต้นปรุงอาหารแล้วครับ
อ มาแล้วก็ต้องมีอะไรน้ำมัน
Vegetable oil.
น้ำมันน้ำมันน้ำมันมีอะไรมีอะไร
น้ำมันพืช
หมูทอด
Pork.
เนื้อหมู
หมูทอดแล้วก็กระเทียมกระเทียมเออนี่
ปรุงอาหารแข่งกันอย่างดุเดือดเลยครับ
ครับ โอ้โหมันใหญ่ไปแล้วครับเชฟ ทำการโอเพน ดูซิว่าหน้าตาจะเหมือนกันไหมอ้าวเหมือนกันเป๊ะเลย
โอ้โห จะออกมารสชาติเป็นอย่างไร เรามารอลุ้นกันดีเอ๊ะ
โอ้โหนี่
ผู้ท้าชิงของเรา
แล้วก็
น่าจะปรุงอาหารเสร็จแล้วนะครับ
หมูทอด ต้องกินคู่กับอะไรดีนี่อะไรมะเขือเทศ อะไรดีวะอันนี้ก็ได้อะ
เสร็จสิ้นการแข่งขันแล้วนะครับ
ไป
ทุกท่านเรามารอลุ้นผลการตัดสินจากคณะกรรมการทั้ง3 ท่านของเรากันดีกว่าครับ
ไอโอหมิง มึงตาย มึงจะโดนเชือดคอ
แชมป์เก่าทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
อดใจรออีกนิด
โอ้โอ้
เรามารอดูผลการตัดสินกันดีกว่าครับ
โอ้ไม่สวยงามครับ <laughs> ไม่สวยงามครับ
ยูกิจะสู้กับแชมป์เก่าได้ไหม ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ
โอ้โหมันแง่อยู่แล้วครับน้องๆ ตืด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 
ผลการแข่งขันปรากฏว่าผู้ท้าชิงของเราเป็นผู้ชนะ ยินดีด้วยนะครับ ในที่สุดเราก็ได้ตำแหน่งสุดยอดเชฟกระทะเหล็กคนใหม่ คือยูกิผู้นี้นี่เอง
มันแง่อยู่แล้วครับน้องๆ พี่อาโหด
การทำอาหารเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์
โอ้โหรางวัลที่ได้รับ
การจะประสบความสำเร็จได้ต้องฝ่าฟันไปบนเส้นทางอันแสนลำบาก เส้นทางเชฟมือหนึ่ง แม้ว่าเส้นทางจะยาวไกล แต่พวกเขาจะไม่ยอมแพ้ สู้ต่อไปนะ ยูกิ
นะครับไอ้ที่เราได้ก็คือเงิน100 บาท แล้วก็ถ้วยรางวัลขนาดเล็กแล้วก็ได้ครอบครองกระทะในตำนาน นายขนาดไหนกันเชียววะ
โรง
เนี่ย
สนาม
ตะเกียบก็มีแค่นี้แหละครับเนี่ย
โรงเรียนฝึกสอนทำอาหาร
โอเคนะครับเดี๋ยวไอ้คราวนี้เนี่ยผมจะมาลองเล่นเป็นแบบ professional เลยนะก็คือ
รายการอาหารไก่ทอด
professional เนี่ยมันจะเป็นแบบอาหารแบบที่เป็นหลังๆอย่างเงี้ย
ทะเลแกงจืดเต้าหู้
เนี่ย โธมีอะไรบ้างเนี่ยอย่างเช่น
ราดหน้าหมู
อะไรเช่น
ราดปลาหมึกทอด
ผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊วอยู่ไหนผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊ว
ข้าวผัดเนื้อ ราดผัดซีอิ๊วทะเลผัด
ผัดซีอิ๊วไก่ผัดซีอิ๊วไก่ อะไรบ้างเส้นก๋วยเตี๋ยวไก่กระเทียมคะน้าอย่างเงี้ยโอ้โห ก็นะครับลองมาฝึกก่อนเรามาฝึกก่อนเฮ้ยไม่ต้องฝึกไม่ต้องฝึก จำเอานะครับจำเอา มาดูที่ว่าจะจำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
รายการอาหารไทย
เนี่ยเช่นแบบถ้าเป็นผัดซีอิ๊วอะไรผัดซีอิ๊วทะเลซีอิ๊วหมูเนี่ยก็เปลี่ยนจากไก่เป็นหมู
ผัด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 ซีผัดแกงจืดวุ้น ผัดซีอิ๊วหมู
ถ้าเป็นซีอิ๊วทะเลก็จะเป็นอะไรมี
ผัด
กุ้งกับปลาหมึกนะครับนอกนั้นก็จะเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไก่ห่อใบ
ไก่ห่อใบเตยนะครับ โอ้ก็จะมีกระเทียม ใบเตยไก่น้ำมัน
ไก่ทอด
เราจำเอาครับจำเอา
ข้าว
ข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัดกุ้งข้าวผัดกุ้งมีอะไร
ข้าว
ข้าวผัดกุ้งก็จะมีข้าวมีกุ้งน้ำมัน หอมใหญ่มะนาวไข่อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหกูต้องจำใช่ไหมเนี่ย รู้ละนะครับ เมื่อก่อนอ่ะผมจะจดใส่กระดาษ A4 แต่เดี๋ยวเนี้ย <laughs> มือถือนะครับมือถือเพราะฉะนั้น เสร็จกูแน่ผัดซีอิ๊ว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 โอ้โห แม่กูนี่แบบฉลาดจริงๆนี่ราดหน้าราดหน้าราดหน้า
ปลาทอดกระเทียม ราด
นี่ราดหน้าราดหน้า นี่ไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็ก
รายการอาหารไทยแกงจืดวุ้นเส้นแกงจืด
วุ้นเส้นวุ้นเส้นแกงจืดแกงจืด นี่ มีอะไรมีอะไรมีอะไร
ไก่ทอด
อีกสักอย่างสักอย่างสักอย่าง
ต้มกุ้งผัด
กุ้งผัดพริกสด
ไก่ทอดต้ม
มีอะไรมีอะไรมีอะไรต้มยำต้มยำต้มยำ เป็นล้านเลยโอเคที่นี่แหละ
โรงเรียนสนามแข่งขัน
มึง ตายนะครับไป
สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์ซายุริ
มามึงจะเอาอะไร
เป็นอาจารย์ผู้ควบคุมการแข่งขันสุดยอดเชฟกระทะเหล็กค่ะ
มาให้หมด
โจทย์สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้คือ ไข่ลูกเขย เริ่มทำอาหารได้เลยค่ะ ทำให้เสร็จทันเวลาที่กำหนดนะคะ
เชี่ยละ
มาดูลีลาการทำอาหารของผู้ท้าชิงของเรากันนะครับ
เชี่ยละ <laughs> ไม่มีใครลูกเคยเว้ย ไข่ลูกเคยต้องมีอะไรมีหม้อมีหม้อ
ผู้ท้าชิงของเราเริ่มต้นปรุงอาหารแล้วครับ
มีไข่ลูกเคย
ดูท่าทางคล่องแคล่ว
ทำยังไงอะ
ไข่
ทำยังไงอะ
น้ำ
เอ๊ะ ไม่ใช่เด็นี่มันหม้อมันต้มแล้วทำไมไข่มันเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยคืออะไรคืออะไร ไม่เข้าใจ ใช่ไม่เข้าใจออกการแข่งขัน
โรงเรียนสนามแข่งขัน
แหมตังกูจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
ยูกิ
สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์ซายุริ
ไปเอาอะไรที่มันแบบที่กูถ่ายมาสิ
เป็นอาจารย์ผู้ควบคุมการแข่งขันสุดยอดเชฟกระทะเหล็กค่ะ โจทย์สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้คือ
ครับ
ต้มยำกุ้ง เริ่มทำอาหารได้เลยค่ะ
ต้มยำกุ้ง
ทำให้เสร็จทันเวลาที่กำหนดนะคะ
มาดูลีลาการทำอาหารของผู้ท้าชิงของเรากันนะครับว่าจะดุเด็ดเผ็ดมันแค่ไหน
เอาละต้มยำกุ้งนะครับก็จะมี <laughs> เฮ้ยทำไมคุณชั่วร้ายอย่างนี้นะครับ
ผู้ท้าชิงของเราเริ่มต้นปรุงอาหารแล้วครับ
ไม่เล็ก ต้มยำกุ้งก็ต้องมีกุ้งนะครับ
ดูท่าทางคล่องแคล่วมาก
เอาน้ำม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 า
น้ำ
ต้มยำกุ้งก็ต้องมีกุ้งสิ
Shrimp กุ้ง
แล้วก็มีอะไรอีกตะไคร้ตะไคร้ อ๋อหัวหอมตะไคร้อะไรพวกเนี้ย กูได้ดูสูตร มีพริก
Chili.
พริกสด
มีพริก
Multiplier onion.
นี่
ต้นหอม Lime.
มะนาวมะนาว
มะนาว
มีอะไรมีอะไรใบตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้อยู่ไหนตะไคร้ตะไคร้
สงครามระหว่างครอบครัวนี่ช่างดุเดือดรุนแรงมาก
มะกรูด ตะกรูดตะไคร้
สู้กับแชมป์เก่าได้ไหมต้องติดตามดูกันต่อไปครับ
ก็จะเหลืออะไรละเชฟเอ้ยไอ้กรรมการเอ้ยมึงจะเหลืออะไรละกรรมการเอ้ย กลัวโหดนะไปเลยกะปิกะปิกะปิอยู่ไหน นี่เอ้ยไม่ใช่กะปิ <laughs> พริกเผาพริกเผา
Thai chili sauce.
น้ำพริกเผา
หมดอย่างเนี้ย เอ้ยมีข่าข่าครับข่าข่า นี่
Galangal.
ข่า
หมดยังวะ น่าจะหมดแล้วน่าจะหมดละ
มันคงไม่เกิดการผิดพลาดอะไรขึ้นแน่นอนครับ
เอ้า
ผู้ท้าชิงของเราปรุงอาหารหน้าตาประหลาดออกมา
เชี่ยละ โอ้โหทำไม
ต้องรอลุ้นกันที่รสชาติแล้วครับ
หน้าตาพิลึกพิกลพิการนะ
ว่าจะเป็นอย่างไร
เฮ้ยต้มยำกุ้งก็มีกุ้งนี่ไงมีน้ำ
กุ้ง Water. น้ำ
อ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีกอ่ะผมจะเอาตามสูตรเลยนะ มีตะไคร้
Lemongrass.
ตะไคร้
ใบ มะกรูด
Kaffir lime leaf.
ใบ
ข่า
Galangal.
ข่า
มะนาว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 อยู่ไหน
Lime.
มะนาว
มะนาว
พริก
Chili.
พริกสด
แล้วก็มี นี่น้ำพริก เผา
Thai chili sauce.
น้ำพริกเผา
ก็แค่นี้เหรอ อ้าวคน
โอ้โห
อือหือ
อาหารที่ผู้ท้าชิงของเราปรุงออกมา หน้าตาน่าทานมากเลยนะครับ
นี่
กลิ่นหอมฉุยเลย
โอ้โหสุดยอด
รสชาติมันคงต้องเยี่ยมยอดมากเลย แค่เห็นก็อยากทานจะแย่แล้วล่ะครับ
สุดยอดนะครับน้องๆโอเคเนี่ยต้มยำกุ้ง ไปเชฟ
เสร็จสิ้นการแข่งขันแล้วนะครับ
<laughs>
ทุกท่านเรามารอลุ้นผลการตัดสินจากคณะกรรมการทั้ง3ท่านของเรากันดีกว่าครับ
มา
แชมป์เก่าทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อดใจรออีกนิด
โอ้ไม่สวยงามครับไม่สวยงาม
เรามารอดูผลการตัดสินกันดีกว่าครับ
อือหือ
ยูกิจะสู้กับแชมป์เก่าได้ไหม ต้องติดตามดูกันต่อไปครับ
โอ้มันแหง่อยู่แล้วครับกรรมการ กูใต้โต๊ะกรรมการ
ผลการแข่งขันปรากฏว่าผู้ท้าชิงของเราเป็นผู้ชนะ
อือหือ
ยินดีด้วยนะครับ ในที่สุดเราก็ได้ตำแหน่งสุดยอดเชฟกระทะเหล็กคนใหม่ คือยูกิผู้นี้นี่เอง
จะเป็นเหลืออะไรล่ะครับ แม่ โอเคก็เป็นอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมาก
การทำอาหารเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์
โอ้ ทั้งศาสตร์และศิลป์อะไร
โรงเรียนฝึกสอนทำอาหารไทย
โอ้โห เนี่ยร้านอาหารไทย เนี่ยครับเราต้องซื้อซีดีมาเล่นนะเพื่อที่จะเล่นแบบอย่างอื่นอย่างอื่นเนาะก็แบบ มันฉลาดดีเหมือนกันนะครับไอ้เกมเถ้าแก่น้อยเนี่ย
โรงเรียนฝึกโรงเรียนฝึกโรงเรียนฝึกสอนทำอาหารญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นก็จะมีพวกแบบซูชิใช่ไหมซูชิอันนี้เป็นพวกซาลาเปาน่าจะเป็นอันนี้เป็นอะไรเนี่ย
โรงเรียนฝึกสอน โรงเรียนฝึกสอนทำอาหารยุโรป
ยุโรปอันนี้ไม่แน่ใจว่ะ พวกอะไรพิซซ่าเงี้ยเหรอ <laughs> โอเคก็เป็นอะไรประมาณนี้นะครับ
โรงเรียน
โตโยมีอะไรมีปลากระป๋องด้วยเหรอ <laughs> มีปลากระป๋องด้วย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ
โรงเรียนฝึกสอนโรงเรียนฝึกสอนทำอาหารยุโรป
อย่างอื่นเลยนะผมมีเป็นล้านเลย เนี่ยผมมีอีกเป็นล้านเลย เนี่ย เนี่ยเป็นล้านเลยแล้วก็อีกกองนึงเนี่ยโอ้โหอย่างเยอะเลยนะครับผมคือแบบจะทำเป็นแบบซีรีส์เลยนะ โอเคก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า
โรงเรียนฝึกโรงเรียนฝึกสอนทำอาหารญี่ปุ่น